สวัสดีครับ ผม Tanai IT นะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ด่วนวิธีเช็คสิทธิ์ รับเงิน สามพัน บาท เยียวยากลุ่มเปราะบาง ง่ายมาก รู้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ นี่นะครับตอนนี้ทางกระทรวงพม.มีเว็บไซต์เปิดขึ้นมาให้ทำการเช็คสิทธิ์ในกลุ่มเปราะบางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กแรกเกิดผู้สูงอายุและผู้พิการนะครับ ท่านสามารถเช็คง่ายๆด้วยตนเองนะครับ รู้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องมานั่งลุ้นกันนะครับ ว่าท่านจะมีสิทธิ์ได้รับเงินหรือไม่นะครับ เงินจะเข้าหรือไม่มาเช็คดูได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับลิงก์สำหรับเช็คสิทธิ์รับเงิน สามพัน บาทเยียวยากลุ่มเปราะบางกดที่นี่ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะครับ และก็ที่คอมเมนต์ด้วย นี่นะครับ ลิงก์หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ พอท่านคลิกลงไปนะครับ ปึ้ง จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับ ตรวจสอบสิทธิ์มาตรการเยียวยากลุ่มเปราะบาง สาม กลุ่ม ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า กระทรวงพม.หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก นี่นะครับ ก็ใส่เลขบัตรประชาชนของท่านนะครับ หรือบุคคลที่ท่านต้องการจะเช็คสิทธิ์นะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้ แล้วก็กดตรวจสอบสิทธิ์นะครับ พอท่านกดเข้ามาปุ๊บ จะขึ้นหน้าตาแบบประมาณนี้นะครับ จะขึ้นทั้งหมด สาม แบบนะครับ ถ้าขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ ท่านไม่ได้รับสิทธิ์เนื่องจากไม่อยู่ในฐานข้อมูล ผู้รับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด เบี้ยความพิการ และเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุณวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หมายความว่าถ้าท่านเข้ามาสู่ระบบหลังจากวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมท่านก็จะ ขึ้นหน้าตาแบบนี้เช่นกันนะครับ หรือท่านเอาบัตรประชาชนคนไหนที่ไม่เกี่ยวกับกลุ่มเปราะบางนะครับ มาใส่ก็จะขึ้นแบบนี้เช่นกันนะครับ ก็คือไม่อยู่ในฐานข้อมูลนั่นเองนะครับ แล้วถ้าท่านจะตรวจสอบใหม่นะครับ ท่านก็กดที่ตรวจสอบสิทธิ์อีกครั้ง ก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้ใหม่นะครับ ท่านก็ใส่เลขบัตรประชาชนเข้าไปใหม่ แล้วก็กดตรวจสอบสิทธิ์ใหม่ปึ้ง ทีนี้ถ้าขึ้นหน้าตาสีเหลืองๆแบบนี้นะครับ ท่านไม่ได้รับสิทธิ์เนื่องจากได้รับเงินเยียวยาจากหน่วยงานอื่นแล้ว อย่างเช่นท่านเป็นเกษตรกรนะครับ หรือท่านไปลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันไว้ หรือว่าถ้าท่านเป็นประกันสังคมก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ แปลว่าท่านอด สามพัน บาทนะครับ หมายความว่าท่านอยู่ในกลุ่มเปราะบาง แต่ท่านก็อด สามพัน เช่นกัน เนื่องจากได้เงินจากทางอื่นมาแล้ว ถ้าจะตรวจสอบใหม่ก็กดตรงนี้อีกเหมือนเดิมนะครับปึ้ง และถ้าเกิดท่านขึ้นสีเขียวแบบนี้นะครับ แปลว่าท่านได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาของกระทรวงพม.ก็คือท่านไม่ได้รับเงินในการเยียวยาตามมาตรการอื่นทั้งหมดที่ผ่านมานะครับและท่านเป็นผู้ที่อยู่ในกลุ่มเปราะบางท่านก็จะขึ้นสถานะสีเขียวแปลว่าท่านได้เงินชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งผมก็แปลกใจนะครับว่าลิงก์ที่ให้ตรวจสอบนี้จริงๆก่อนหน้านี้ควรจะมีให้ตรวจสอบตั้งนานแล้วเว็บไซต์นี้เขาเพิ่งจะมีมาให้นะครับผมก็เลยเอามาเสนอท่านพ่อแม่พี่น้องนะครับและนี่นะครับถ้าท่านใดที่ตรวจสอบแล้วเกิดคิดว่าท่านควรจะได้นะครับแต่ทำไมถึงไม่ได้ ท่านไม่ได้รับเงินเยียวยาอะไรเลยแล้วท่านก็ดันไม่ได้รับเงินในกลุ่มเปราะบางอีกทั้งๆที่ท่านอยู่ในกลุ่มเปราะบางก็ให้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับถ้าเป็นส่วนภูมิภาคนะครับก็ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดวงเล็บพมจ.ถ้าเป็นกรุงเทพนะครับนี่นะครับสิทธิ์จากเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดติดต่อที่กรมกิจการเด็กและเยาวชน ศูนย์ปฏิบัติการโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดแล้วก็สิทธิ์จากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก็ติดต่อที่กรมกิจการผู้สูงอายุ พวกเบอร์โทรนี้ท่านก็ หยุดภาพแล้วก็จดเอาเองก็ได้นะครับแล้วก็สิทธิ์จากเบี้ยความพิการก็ติดต่อที่กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนี่นะครับเบอร์โทรอะไรก็มีพร้อมให้ท่านจดหรือโทรได้เลยนะครับหรือที่ง่ายที่สุดนะครับก็นี่เลยศูนย์ช่วยเหลือสังคมสายด่วนพมหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเบอร์นี้น่าจะดีกว่าเพื่อนนะครับเพราะว่าโทรฟรีด้วยถ้าท่านใดติดขัดก็แนะนำให้โทรไปเลยนะครับสิทธิ์ของเราอย่าทิ้งนะครับควรจะเรียกร้องนะครับเพราะเป็นสิทธิ์ของเราเองด่วนเยียวยากลุ่มเปราะบางใครได้ใครไม่ได้ สาเหตุและเงื่อนไขรู้ครบจบในที่เดียว จาก ทู ไอ ดี Intel นะครับ เงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง ใครได้ใครไม่ได้รู้ครบจบในที่เดียว นับว่าเป็นข่าวดีมากๆที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์วงเล็บพม.ได้ช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่โควิด สิบเก้า และรอบนี้ก็ถึงคิวของกลุ่มเปราะบาง ที่ได้รับผลกระทบกันแล้วนั่นเองซึ่งผู้ที่ได้รับสิทธิประกอบไปด้วยเด็กที่ได้รับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด ผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ รวมถึงคนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการ แต่มีเงื่อนไขว่าต้องไม่เคยได้รับสิทธิการช่วยเหลือจากโครงการอื่นๆของรัฐเช่นเงินเยียวยาเกษตรกร เยียวยาเราไม่ทิ้งกันหรือผู้ประกันตนในระบบประกันสังคม ส่วนผู้ที่ได้รับเงินนั้นจะตรวจสอบสิทธิ์ได้อย่างไรรับเงินวันไหน หรือหากตกหล่นจะสามารถแจ้งได้ที่ไหนเรามาทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันเลยกับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางใครได้ใครไม่ได้รู้ครบจบในที่เดียวก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่ากลุ่มเปราะบางนั้นหมายถึงกลุ่มใดบ้าง หนึ่ง เด็กในครอบครัวที่มีรายได้น้อยที่มีสิทธิ์ได้รับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดจำนวน หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบหก คน สอง ผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ จำนวน สี่ล้านห้าหมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบหก คน สาม ผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการจำนวน หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นห้าร้อยยี่สิบเก้า คน โดยสรุปแล้วเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางกระทรวงพม.แจ้งว่ามีกำหนดจ่ายเงินเยียวยาภายในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้อย่างแน่นอน โดยจ่ายย้อนหลัง สาม เดือน ก็คือเดือนพฤษภาคม มิถุนายน แล้วก็เดือนกรกฎาคม จำนวนเงิน สามพัน บาท เท่ากับว่าในเดือนกรกฎาคมนี้ กลุ่มเปราะบางจะได้รับเงิน สอง เด้ง โดยเด้งแรกก็คือเงินอุดหนุนรายเดือนที่ได้รับตามปกติอยู่แล้ว ก็คือในวันที่ สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ แล้วก็เงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง สามพัน บาท ยกตัวอย่างให้ดูเข้าใจง่ายๆ เช่น หนึ่ง เงินอุดหนุนบุตรที่ตามปกติจะได้เดือนละ หกร้อย บาท บวกกับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง สามพัน บาท เท่ากับว่าได้รับทั้งหมด สามพันหกร้อย บาท สอง ผู้สูงอายุจะได้รับเบี้ยยังชีพรายเดือนตามขั้นบันได หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาท บวกกับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง สามพัน บาท เท่ากับว่าได้รับทั้งหมด สามพันหกร้อย ถึง สี่พัน บาท ผู้พิการตามปกติจะได้รับเบี้ยยังชีพ แปดร้อย บาท บวกกับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง สามพัน บาท เท่ากับว่าได้รับทั้งหมด สามพันแปดร้อย บาท สำหรับช่องทางการรับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง จะผ่านช่องทางเช่นเดียวกับการจ่ายเงินอุดหนุนรายเดือน ซึ่งจะมีทั้งการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคาร ตามที่ได้ลงไว้หรือรับเป็นเงินสด โดยจะจ่ายเงินอุดหนุนรายเดือนจากที่เคยได้รับ คือในวันที่ สิบ ของทุกเดือนเหมือนเดิม และเงินเยียวยาจ่ายภายในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อป้องกันความสับสนนั่นเอง ทีนี้มาว่ากันด้วยจำนวนเงิน มายังไง จ่ายยังไง จะได้กันเท่าไหร่กันไปแล้ว ก็ยังมีคำถามกันอีกว่า ทำไมถึงจ่ายเงินช้าจัง กระทรวงพม.ก็บอกมาว่าที่ล่าช้าก็เพราะต้องใช้เวลาทบทวนสิทธิ์ เพื่อไม่ให้เกิดความซ้ำซ้อนกับโครงการเยียวยาอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเราไม่ทิ้งกัน เงินเยียวยาเกษตรกร เงินช่วยเหลือประกันสังคม พร้อมทั้งต้องตรวจสอบว่ารายชื่อตรงกันหรือไม่ และยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าอีกด้วย นอกจากนั้นก็ยังจะได้พิจารณากลุ่มเงินอุดหนุนบุตรที่ตกหล่น ที่ว่าตกหล่นนี้หมายถึงเดิมกำหนดให้ลงทะเบียนเพื่อรับเงินอุดหนุนได้ในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็จะตรวจสอบเพิ่มเติมว่าจะพิจารณาให้กลุ่มที่มาลงทะเบียน หลังจากวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือจะเรียกว่ากลุ่มที่เพิ่งได้รับเงินอุดหนุนบุตรเดือนมิถุนายนเป็นเดือนแรกด้วยนั่นเอง ตรงนี้เขาพิจารณาว่าจะให้นะครับ แต่สุดท้ายรู้สึกว่าจะไม่ได้นะครับ ในกลุ่มเดือนมิถุนายนเป็นต้นไป สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ไม่ได้รับเงินเยียวยาในกลุ่มเปราะบาง แต่คิดว่าตัวเองนั้นมีคุณสมบัติตรงกับเงื่อนไขด้านบน สรุปก็คือท่านก็ไม่ได้รับทั้งเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ แล้วท่านก็ไม่ได้รับเงินในกลุ่มเปราะบางด้วย ซึ่งเรียกว่าผิดปกติอย่างมากนะครับ เพราะว่าสองกลุ่มนี้ท่านต้องได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ยกเว้นว่าท่านจะได้รับเงินในมาตรการเราไม่ทิ้งกัน หรือเยียวยาเกษตรกร หรือท่านมีประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม นะครับ ท่านถึงจะอด ถ้าท่านไม่มีทั้งสามอย่างนั้นนะครับ ท่านต้องได้ไม่เงินในบัตรคนจนนะครับ ก็จะได้เงินในกลุ่มเปราะบางแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าไม่ได้จริงๆก็นี่เลยนะครับ ให้ตรวจสอบและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง กระทรวงการคลัง ซึ่งเป็นหน่วยงานคัดกรองรายชื่อซ้ำซ้อนที่โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ ในวันและเวลาราชการ หรือที่สายด่วนพมหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ หากทำทุกอย่างครบขั้นตอนแล้ว ก็เตรียมรอรับเงินกันได้เลย ทั้งเงินอุดหนุนรายเดือนที่จะได้รับในวันที่ สิบ ของทุกเดือน และเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางที่จะได้รับภายในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ วันนี้ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ ถ้าท่านใดที่ได้หรือไม่ได้นะครับ ก็อยู่ที่เงื่อนไขที่ผมอธิบายมาข้างต้นนี้นะครับ ถ้าท่านไม่เข้าเงื่อนไขท่านก็จะอด หรืออาจจะเป็นความผิดพลาดของทางระบบ ท่านก็โทรศัพท์ไปแจ้งตามเบอร์โทรศัพท์นี้นะครับ ข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบก็ช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากผมนะครับ วันนี้ผม Tanai IT ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ